สวัสดีค่ะ พบกับช่องเพาะปลูก channel อีกแล้วนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเพาะปลูก channel ก็มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการ บำรุงนะคะต้นฤาษีผสมของเราให้มีใบที่ใหญ่โตขนาดนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับง่ายๆนะคะ เพียงแค่ใช้สิ่งนี้นะคะที่เพาะปลูก channel จะได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมนั้นนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าสิ่งที่เราใช้บำรุงต้นฤาษีผสมของเรานะคะ ให้มีลักษณะใบที่ ใหญ่นะคะ ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะคะ เราใช้อะไรนะคะ ในการบำรุงเขานะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะ และสิ่งที่เราใช้ในการบำรุงในครั้งนี้นะคะ เราสามารถหาได้ง่ายๆเลยนะคะ โดย สิ่งที่เราใช้นะคะ เราจะใช้โรยรอบๆโคนต้นของเขานะคะ นั่นก็คือ ปุ๋ยคอกนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือปุ๋ยขี้วัวนะคะ ซึ่ง เพาะปลูก channel ก็ได้ ไปเอามาจากคอกวัวเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำการหมักเขาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตาม ร้านนะคะ ขายต้นไม้ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะ โดยปุ๋ยคอกนี้นะคะ เขาก็จะ มีในส่วนของ ยูเรียนะคะ เยอะนะคะ เมื่อเราใช้บำรุงต้นฤาษีผสมของเรานะคะ ก็จะทำให้ใบของเขามีขนาดใบที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ และเราก็จะทำการบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนี้นะคะ เราจะใส่สองเดือนครั้งค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าปุ๋ยคอกนั้นนะคะ เขาจะใช้เวลาในการย่อยสลายนะคะ สองเดือนนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราก็เลยใส่ปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยขี้วัวนะคะ โรยรอบๆโคนของต้นฤาษีผสมของเรานะคะ ทุกๆสองเดือนนั่นเองนะคะ โดย เพาะปลูก channel นะคะ ก็ มีค้นพบโดยบังเอิญโดยตอนแรกนะคะ เราก็ปลูกต้นไม้ ต้นอื่นนะคะ ในกระถางโดยเราใช้ปุ๋ยคอกบำรุงเขานั่นเองนะคะ เพาะปลูก channel ก็ได้นำกิ่งนะคะ ของต้นฤาษีผสมนะคะ ที่หักนะคะ มาเสียบลงกับกระถางนี้นะคะ ปรากฏว่า ใบของต้นฤาษีผสมนะคะ เมื่อเขา เจริญเติบโตมานะคะ รากเขาติดดีแล้วนะคะ ปรากฏว่าเขามีใบที่มีลักษณะ ใหญ่นะคะ มากๆเลยนะคะ ก็เลยได้รู้ว่านะคะ เราควรบำรุงนะคะ ด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ถ้าต้องการให้ใบฤาษีผสมของเราใบ ใหญ่นะคะ ก็ แค่นั้นนะคะ โดยบำรุงทุกๆสองเดือนนะคะ แล้วก็เมื่อเราใส่ปุ๋ยคอกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการรดน้ำเขาให้ชุ่มนะคะ โดยรดน้ำเขาเป็นประจำทุกๆวันนั่นเองนะคะ ไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ เพียงแค่บำรุงด้วยปุ๋ยคอกก็ทำให้ ฤาษีผสมของเรานั้นมีลักษณะใบที่ใหญ่นะคะ ในส่วนของสีนะคะ สีของต้นฤาษีผสมนะคะ ถ้าเราต้องการให้เขามีสีที่สวยงามนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ แสงแดดด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเลี้ยงไว้ในบริเวณร่มเขาจึงมีลักษณะที่ออกสีเขียวมากกว่าสีเหลืองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเรานำเขาไปไว้ตรงที่ที่ได้รับแสงแดดนะคะ เขาก็จะออกเป็นสีเหลืองสวยมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ จะออกเป็นสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้เขาได้รับแสงแต่แดดก็ยังไม่พอนะคะ อันนี้เราเลี้ยงไว้ในบริเวณที่ร่มจึงมีลักษณะสีแบบนี้นะคะ แต่ถ้าต้องการให้เขากัดสีสวยงามก็คือเลี้ยงไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดนั่นเองนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกเคล็ดลับนะคะ ที่เพาะปลูก channel ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพาะปลูก channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ